ประกาศกรมอุตุวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนมีผลกระทบถึงวันที่ 4 มีนาคม 2564 ค่ะ ฉบับที่ 4 ลงวันที่ 1 มีนาคม 2564 ในช่วงวันที่ 2 ถึง 4 มีนาคม 2564 นะคะ ประเทศไทยตอนบนเนี่ยจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบางพื้นที่ค่ะ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและฟ้าผ่านะคะ กับมีลูกเห็บตกบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างนะคะ และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงค่ะสำหรับเกษตรกรก็ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายนะคะ ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ โดยจะมีผลกระทบดังนี้นะคะ ในช่วงวันที่ 2 มีนาคม 2564 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ได้แก่จังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางได้แก่จังหวัดลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และราชบุรีค่ะ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยค่ะ ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ และในช่วงวันที่ 3 มีนาคม 2564 ภาคเหนือได้แก่จังหวัดอุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ และตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยค่ะ ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ภาคใต้ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพรค่ะ แล้วในวันที่ 4 มีนาคม 2564 ภาคเหนือก็ได้แก่จังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ และตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ค่ะ ภาคกลางได้แก่จังหวัดอุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราดค่ะ เพื่อนๆสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะก็เป็นช่องของนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 2 มีนาคม 2564 กันค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไป ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคกลาง จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบางพื้นที่ค่ะ โดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรนะคะ ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางค่ะ จากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้แล้วนะคะ ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ สำหรับความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันนะคะ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าค่ะ โดยมีอากาศร้อนกับฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 15-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-39 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่อำเภอบึงสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ ท้องฟ้าแจ่มใสมีลมอ่อนนะคะ อุณหภูมิตอนเช้า 23 องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน 33 องศาเซลเซียส แล้วก็ตอนเย็นค่ะ 30 องศาเซลเซียส พรุ่งนี้มีฝนค่ะ ช่วงเช้ามืดนะ ที่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก ท้องฟ้าแจ่มใสมีลมอ่อนค่ะ อุณหภูมิตอนเช้า 23 องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน 35 องศาเซลเซียส แล้วก็ตอนเย็นค่ะ 31 องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ตอนเช้ามืดมีฝนนะคะ ประมาณตี 4ค่ะ ยาวไปถึงบ่ายโมงเลยนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ โดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 17-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 23-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนสลับกับท้องฟ้าแจ่มใสค่ะมีลมอ่อนนะคะอุณหภูมิตอนเช้า 24 องศาเซลเซียสตอนกลางวัน 32 องศาเซลเซียสแล้วก็ตอนเย็นค่ะ 27 องศาเซลเซียสพรุ่งนี้มีฝนนะคะก็ราวๆตี 1 ตี 2ค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์มีฝนตกตอนเที่ยงถึงบ่าย 2 โมงค่ะตกอีกทีก็ตอน 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มปริมาณฝนตอนเที่ยงถึง 6 โมงเย็นเนี่ย 4.5 มิลลิเมตร 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม 1.7 มิลลิเมตรค่ะพรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีมีฝนตกตอนบ่าย 3 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะปริมาณฝนตอนบ่าย 3 ถึง 6 โมงเย็นนะคะ 2.9 มิลลิเมตรพรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะภาคกลางมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ค่ะกับมีลมกระโชกแรงส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสมุทรสาครสมุทรสงครามและราชบุรีค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีมีฝนตกตอนเที่ยงนะคะปริมาณฝนก็ 0.7 มิลลิเมตรค่ะมีลมโชยนะคะพรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะมากกว่าวันนี้ด้วยนะที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครมีฝนตกตอน 11 โมงถึงบ่ายโมงค่ะปริมาณฝน 1.8 มิลลิเมตรพรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะภาคตะวันออกมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะโดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดปราณบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรค่ะที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีมีฝนตกตั้งแต่เช้านะคะถึง 10 โมงค่ะแล้วก็ตกอีกทีตอนบ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นนะคะปริมาณฝนตอนเช้าถึง 10 โมงเนี่ยปริมาณฝนตอนเช้าถึง 10 โมง 0.5 มิลลิเมตรบ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นนะคะ 3.1 มิลลิเมตรค่ะพรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะมากกว่าวันนี้ด้วยค่ะ ที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วมีฝนตกตั้งแต่เช้าถึง9โมงค่ะแล้วก็ตกอีกทีตอนบ่ายโมงถึง5โมงเย็นนะคะ ปริมาณฝนถึง9โมงเช้านะคะ 0.3 มิลลิเมตรบ่ายโมงถึง5โมงเย็น 10.1 มิลลิเมตรค่ะพรุ่งนี้ก็มีฝนนะคะ มากกว่าวันนี้ด้วยค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ที่อำเภอประทิวจังหวัดชุมพรมีฝนตกละอองละอองนะคะตอน4โมงเย็นค่ะมีลมโชยนะปริมาณฝนก็แค่ 0.2 มิลลิเมตรพรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ท้องฟ้าแจ่มใสสลับกับมีเมฆบางส่วนค่ะอุณหภูมิตอนเช้า 25 องศาเซลเซียสตอนกลางวัน 32 องศาเซลเซียสแล้วก็ตอนเย็นค่ะ 28 องศาเซลเซียสพรุ่งนี้มีฝนนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็วค่ะ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจบพยากรณ์อากาศนะคะแล้วพบกับ Nui ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย